ใครเอ่ยสาวคนดังติดนิสัยเหวี่ยงวีน ทีมงานเอือมทนไม่ไหวลาออกรัวๆ Morning นิ่งนิ่งเหล่าทาสที่น่ารักของเดียนมาดามกุ้งกิ้ง นางพญาหุ่นเลิศแสนสวยของวงการบันเทิง มารายงานตัวแล้ว ใครถืออะไรอยู่ จงวางลง ใครเดินชิวอยู่จงวิ่งมา ใครกินข้าวอยู่ขอให้คว่ำจานทิ้ง และมากองรวมกันตรงนี้อย่า เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของนางแบบสาวสวยคนหนึ่งชีมีผลงานละครพอๆกับผลงานนางแบบแหละ แต่คนจะรู้จักชีจากบทบาทในละครมากกว่าการเป็นนางแบบดัง ซึ่งลุคของชีนั้นก็บอกตรงๆว่าเฉียวเฉียวผู้ดีผู้ดีหน่อย และที่สำคัญสูงนะ หุ่นงามตามแบบฉบับของนางแบบแหละ จริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของชีเลย แต่มันเกี่ยวกับนิสัยภายในของชีมากกว่า ที่คนร่วมงานด้วยเขาทนไม่ไหว ไม่สิ เขาเอื้อมและเพลีย จนอยากจะแฉต่างหาก คืองี้แหล่งข่าววงในของเดียน ในวงการบันเทิงที่เป็นพวกสไตลิสต์อะ ชีไปรับจ็อบงานให้ชีนางแบบนางนี้ ซึ่งตอนแรกแหล่งข่าวเดียนก็งงว่าทำไมชีต้องมาเปิดรับทีมงานทำงานกับตนเอง แบบเอาคนนอกไม่เอาคนใน หรือคนรู้จักกันมาก่อน แล้วทำสรุปคือไม่มีใครทนชีได้ และอยู่ไม่นานกับชี แล้วก็ลาออกไป โดยเดียนได้รับข้อมูลตรงกันจากทีมงาน2คนที่เคยร่วมงานกับชีมา เขาเล่าตรงกันว่าชีนั้นน่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่คนสวยเลิศหรือปากหวานแบบที่ภาพลักษณ์นำเสนอออกมาหรอก ออกจะเป็นแนวจิกกัดและขี้งกเสียมากกว่า เพราะทำอะไรสักทีนึง คิดนานมาก เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอยู่บ่อยครั้ง อีกอย่างเป็นคนมั่นใจตัวเองมากๆมากๆมากๆไม่สิโคตรจะมากแบบ1,000,000%และไม่ค่อยฟังความคิดเห็นคนอื่น ใครเสนออะไรไป ไอเดียในการทำงานก็ไปล้มแผนเขาหมด และพยายามบอกว่ามันไม่ดีไม่โดน จนหลายคนเสียเซลล์ และไม่อยากทำงานร่วมกับคนที่ไม่ฟังใครด้วย งานนี้แหล่งข่าวคนที่เพิ่งออกล่าสุด เล่าว่าชีน่ะ เวลามาเจอกันก็มักจะมีอารมณ์เหวี่ยง และทำเหมือนยุ่งตลอดเวลา พอถามว่าไอเดียผ่านไหม งานนี้งานนี้ที่ทำด้วยกัน ก็บอกว่าไม่รู้ขอคิดก่อน คือนานมากกว่าจะตอบทีนึง และที่สำคัญต้องหาเรื่องติทุกคนข้างตัวอยู่เสมอ ฟิลเหมือนขอติก่อน ใครถูกยังไงไม่สน เพราะเหมือนอยากโชว์พาว อยากให้คนอื่นเห็นความสำคัญตลอดเวลานั่นเอง จนหลายคนทนไม่ไหวลาออก ไม่อยากทำงานร่วมกับชีแล้ว จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชีจึงประกาศรับสมัครคนร่วมงานกับชีบ่อยมากนั่นเอง